วันนี้มาป่วนช่างใหญ่
อืม
ช่างใหญ่
เป็นเพื่อนกัน
ทาสี
ถือว่า
สารพัดช่างสารพัดช่าง
เป็นเพื่อน
เมื่อเช้าไม่มีใครมายุ่งสักคนเลยอ่ะตอนนี้มามีคนมาป่วนแล้วนี่ นี่ กระเบื้องก็ปูได้ทาสีก็ทาได้ เสร็จเรียบร้อยนี่ สีรองพื้นอะไรก็ทาหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
แต่ว่า
สารพัดช่างนั่นเนี่ยช่างใหญ่
ทำทุกเรื่อง
รั้วอะไรก็ทาสีหมดแล้ว
ทำทุกเรื่อง ทำได้ทุกอย่าง เว้นอยู่นอกใจทำไม่ได้
วันนี้ไม่มีใครส่งงานให้ช่างใหญ่เลยอ่ะ
บอกแล้วเขาไม่ว่าง
โอ้ถ่ายสองคนเนี่ยยังไม่พอคนที่สาม
<laughs>
รอบที่เท่าไหร่เนี่ย
เราที่สองที่สองที่สามละ
วัน
ที่สองที่สามแล้ว
เมื่อเช้าไม่มีใครมาป่วนช่างใหญ่เลยใช่ไหมตอนนี้มาป่วนช่างใหญ่แล้วนี่
กำแพงมันไม่ไหวเละ
งานยุ่งนะ
<laughs>
กำแพงมันช้ำจัด
อันนี้รอบสุดท้ายนะช่างใหญ่
ล็อกก็เสร็จแล้วอ่ะพี่
ครับ
โอ้
ไวเนาะ
ได้กลับบ้านแล้ว
ทำเพื่อหลาน
ได้กลับบ้านแล้วงานช่างใหญ่
เนี่ย ตั้งแต่เช้าไม่มีใครมาป่วนอ่ะพอจะเลิกงานจะเสร็จทาอะไรสีอะไรจะเสร็จนี่มีคนมาป่วนเยอะเลยนี่ดูจะเสร็จไหมนี่
ไม่เข้าไปดูข้างในอ่ะพี่เขาปิดถนนกันนะ
นะ
เออ วุ่นวายกันโอ้โห
<laughs>
คนเกือบร้อยอ่ะอยู่นั่นนะ
อือหือ
มาก็เยอะเฉยๆมาเกะกะเฉยๆเนาะ
มาทวงอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้แผนกอะไรกันไม่รู้บ้างไม่รู้
พูดเลยสิเหนื่อยเห็นเขาบอกแล้ว
แผนกวิศวะโยธาก็มานะมาไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ไม่เห็นมาทำอะไรเลย
เขาบอกนั่นแหละบอก ไม่มีเวลาดูนะโอ้ ไม่เป็นไร
ตัก
ไม่มีเวลาดูแต่วันนี้ไม่อยู่ในห้องนะอยู่ข้างนอกเลย
สีทองให้ผู้จัดการดูหน่อยนะ สวยไหมเนี่ย
ได้เดี๋ยวถ่ายช่างใหญ่ก่อน
องค์พระพรหมนี้อย่างสวยเลยอ่ะ
ตั้งแต่เช้าไม่มีใครถ่ายช่างใหญ่สักคนเลยวันนี้
เหลืองอลามเลยอ่ะเนาะ
เหลือง
ถ้ามีคนถ่ายช่างใหญ่ตั้งแต่เช้าโอ้โหมีกำลังใจนี่
ทองมันสีสุก
ทองนี้เลย
ทองลูกบวบ
สมฉายาว่าเขาใช้แต่ยี่ห้อเนี้ยเบอร์หนึ่งอ่ะ
ทองเส้นเกล็ดร้อย เดี๋ยวเวลานั่นเสร็จปุ๊บเคลือบอีกนะ
ตอนนี้ช่างใหญ่กำลังเร่งงานอยู่
พอนั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเคลือบเงาอีกนะ
เดี๋ยวปีใหม่ก็เดี๋ยวสิ้นเดือน ไม่ทันเดี๋ยวได้ไม่ได้ตังค์อีก
พอแล้ว พอแล้วเคลือบเงาอะไรอีกอะพี่
เคลือบให้มันสวยไง
งานไม่เสร็จเดี๋ยวไม่ได้ไปเที่ยวอีก
เคลือบให้มันทน ให้มันสวย
ใช่ไหมช่างใหญ่
ไม่เป็นไร
เหรอ
มีงานทำไปเรื่อยๆ
เหรอ อันนี้รอบที่5แล้วมั้งนี่
คนงานเยอะเลยสิมา
ทุบปูนแตกไว้อยู่นะ รอพี่ใหญ่อยู่
ทำเองนะนี่ ลงมือทำเอง
ไอ้นั่นเอาไว้ทีหลังก็ได้ท่านหน่อย
จัดสวน
ใช้ลูกน้องไม่ได้ดั่งใจทำเอง
กลับแล้วลูกน้อง